ชียงใหม่ครับวันนี้ที่จังหวัดเชียงรายครับเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสกวาดล้างขบวนการค้าประเวณีเด็กกลางเมืองมีการจับกุมผู้ต้องหาและได้ช่วยเหลือผู้เสียหาย3รายหนึ่งในนั้นนะครับเป็นเด็กวัย15ปีชาวเมียนมาครับ นายรัฐพล นราดีศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสเพื่อจัดระเบียบสังคมและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากพลเมืองดีว่ามีขบวนการจัดหาเด็กมาค้าประเวณีโดยติดต่อและส่งรูปผ่านแอปพลิเคชันไลน์ก่อนจะนัดหมายส่งเด็กให้กับลูกค้าตามสถานที่ต่างๆในเขตอำเภอเมืองเชียงรายโดยมีการกำหนดค่าบริการตั้งแต่ 1,800 บาทถึง 3,000 บาทต่อครั้งซึ่งเด็กจะได้รับส่วนแบ่งประมาณ 1,000 บาทโดยป้องกันจังหวัดเชียงรายกองอาสารักษาดินแดนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันวางแผนสืบสวนจับกุม
เจ้าหน้าที่ได้ส่งสายลับแฝงตัวพิสูจน์ความผิดก่อนเข้าตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย สามารถช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้าประเวณีได้ 3 คน โดยหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงอายุ 15 ปีสัญชาติเมียนมา ซึ่งให้การเบื้องต้นว่าเข้าสู่วงจรนี้เพราะต้องการหาเงินประทังชีวิตและครอบครัว ส่วนอีก 2 รายอยู่ระหว่างการตรวจสอบอายุเพิ่มเติม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้เป็นธุระจัดหาได้ 1 คน พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นในความผิดฐานเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณี และยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสม ซึ่งได้ประสานทีมสหวิชาชีพเพื่อดำเนินการคัดแยกผู้เสียหาย และให้ความคุ้มครองตามกระบวนการต่อไปค่ะ
ครับ